สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาติดตามดูแปลงนาข้าวที่เราตัดผ่านไปแล้วตอนนี้ก็6วันแล้วนะครับ6วันที่เราตัดผ่านไปนะครับตอนนี้ข้าวถอดออกมาน่าจะระดับเดิมแล้วนะครับ ที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยน้ำเข้า ท่วมยอดวัชพืชที่เราตัดแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะช้าไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่า <coughs> วันที่5ผมปล่อยน้ำเข้ามา ไม่สามารถท่วมวัชพืชที่มันเกิด ขึ้นในช่วง 2-3 วันแรกได้นะครับ วันนี้วันที่ 6 ผมปล่อยมาเนี่ย ท่วมวัชพืชที่มันถอดออกมาช้านะครับแต่ไอ้พวกที่ถอดออกมาช้าเนี่ยคือเราคุมระดับได้แล้วนะครับคุมระดับน้ำได้แต่วัชพืชที่มันถอดออกมาเร็วเนี่ยก็ไม่สามารถเอาอยู่แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าหากวัชพืชที่มันถอดออกมาช้านะครับ มันตายแน่นอนแต่ถ้าหากเป็นวัชพืชที่มันถอดออกมา ไล่หลังกับข้าววันสองวันเนี่ย คือต่อให้มันไม่ตายมันก็จะไม่คุมข้าวได้นะครับไม่สามารถคุมข้าวได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องห่วงด้วยนะครับ ที่เห็นนะครับระดับน้ำตอนนี้ ผมปล่อยมาเกือบล้นแล้วนะครับ ในจุดที่ ต่ำนะครับในจุดนี้นะครับ ก็คือ ระดับน้ำปล่อยมาเนี่ยสูงมากนะครับที่ปล่อยที่เห็นในตอนนี้นะครับแล้วก็น้ำนะครับสีเห็นเป็นสีดำเนี่ยก็มาจากต้นข้าวของเราที่เราตัดนะครับ แล้วก็ใบมันเริ่มเน่านะครับก็กลายเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับตอนนี้ ก็กลายเป็นปุ๋ยไปอีกทีนะครับใบข้าว ที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใบข้าวก็กลายเป็นปุ๋ยแล้วส่วนข้าวก็ถอดออกมาเต็มที่แล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับเหลือแค่ผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับส่วนระดับน้ำเนี่ยเป็นไปได้ผมก็จะขังให้มันท่วมสูงขึ้นกว่านี้อีก ถามว่าช่วงนี้ท่วมสะดือข้าวได้ไหมท่วมยอดข้าวได้ไหมไอ้ตรงที่มัน แตกกิ่งใบนะครับในจุดนั้นถามว่าท่วมได้ไหมท่วมได้นะครับเพราะว่าข้าวมันยังไม่ท้องนะครับ ปล่อยให้ท่วมในจุดนั้นได้นะครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับในตอนนี้ ยิ่งขังน้ำเยอะยิ่งดี ค่อยไล่ระดับน้ำไปได้นะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ทยอยปล่อยน้ำเข้าอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ ส่วนต้นข้าวนะครับ ความสมบูรณ์ตอนนี้ เราดูที่ใบข้าวนะครับจะเห็นว่าเขียวมากนะครับ เขียวเพราะหนึ่งละลิตรปุ๋ยสองละก็คือเราตัดใหม่นะครับข้าวมันเกิดใหม่นะครับข้าวเกิดใหม่ตอนแรกๆใบมันก็ยังไม่เขียวเข้มหลังจากนั้นไม่กี่วันครับก็เริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เห็นว่าแผลที่เราตัดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย และบางต้นก็ถอดใบออกมาใหม่แล้วไม่มีรอยตัดนะครับตรงปลายใบ ก็ถอดออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็คือตอนนี้คือสมบูรณ์มากนะครับ ข้าว ท่วมแผลที่เราตัด แผลที่เราตัดนี่อยู่ด้านล่างลึกเลยนะครับ อยู่ด้านล่างลึกเลย ส่วนด้านบนคือมันถอดออกมาใหม่หมดเลย เนี่ยถอดออกมาใหม่หมดเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พยายามควบคุมระดับน้ำแบบนี้ให้ได้นะครับ ยิ่งปล่อยให้ท่วมสูงยิ่งดีนะครับ ในตอนนี้ ยิ่งปล่อยให้ท่วมสูงยิ่งดี ตอนนี้ผมก็ทำในระดับที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดเท่าที่จะคุมได้นะครับ ถ้าหากว่าผมไม่กลับบ้านก็คงจะปล่อยให้มันท่วมสูงกว่านี้อีกหน่อยนะครับ แต่ว่า มันไม่มีเวลาคุมตอนกลางคืนนะครับ เพราะตอนกลางคืนถ้าเราไม่คลุมเนี่ยมีโอกาสที่น้ำจะขาดหรือน้ำจะล้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ยอดวัชพืชนะครับ เนี่ย ต้นนี้ ดึงออกมาหน่อย ก็ตายแล้วนะครับ คือใบหญ้าเนี่ยโผล่ขึ้นมาขนาดนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ตายนะครับ ตัวนี้พอมันเกิดมามันถอดออกมาแบบนี้นะครับ ต่อให้มันไม่ตายนะครับ มันเกิดมามันก็ ไม่โตเท่าที่ควร นะครับ ไม่โตเท่าที่ควร เพราะหนึ่งแหละเราตัดต้นมันละสองก็คือ ต้นมันเนี่ยพอโดนตัดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับ ล้างไปเลยนะครับ หยุดชะลอการเจริญเติบโตของมันไปทันทีนะครับ มันก็ไม่โตนะครับหญ้าพวกนี้นะครับ ก็ไม่โตเต็มที่ก็แผ่ออกด้านข้างนะครับ ไม่สามารถคลุมต้นข้าวได้นะครับ นี่คือวิธีการกำจัดวัชพืชโดยการตัดใบข้าวและก็ไม่ใช้ยานะครับ แต่ หลักการที่สำคัญก็คือต้องมีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำเนี่ยสบายเลย สามารถตัดได้ ถ้าไม่มีน้ำก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ตอนนี้เดือนสิงหาแล้วนะครับ ก็ที่เห็นนะครับด้านล่างได้ยินเสียงนะครับ ก็กำลังตัดข้าวกันอยู่ ไม่ใช่แค่ ผมที่ตัดช้านะครับ หลายคนตัดช้าก็มี หลายๆคนนะครับ ปลูกข้าวช้าก็แนะนำให้ตัดในช่วงปลายเดือนนะครับ ปลูกข้าวช้าแนะนำให้ตัดในช่วงปลายเดือนสิงหานะครับ แปลงนี้ยังควบคุมระดับน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเต็มละนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเต็มละ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ เขียวหมดแล้วนะครับ โตหมดแล้ว ทั้งหมด3แปลง ก็ถือว่าผ่านหมดทั้ง3นะครับ ตอนนี้ เหลือแค่ระดับน้ำแปลงนี้ยังน้อยอยู่แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ครบ1อาทิตย์ผ่านไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ